I need somebody groovy, someone who's able to move me, yeah, yeah. They gotta move me like they should.
ผมชื่อรูฟครับ ชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อทวินเป็นสมบัติ เป็นพนักงาน Open Dream นะครับ ก็ก็รับหน้าที่เป็น Lead Developer part หนึ่งของบริษัท การเป็นโปรแกรมเมอร์คือการอธิบาย business process ที่อยู่ในโลกด้วยภาษา programming ให้เครื่องเข้าใจ ก็เหมือนกับการเขียนนิยายเล่มหนึ่งด้วยภาษา programming หนึ่งเรื่องหนึ่งเล่ม แล้วให้เครื่องอ่านเข้าใจและทำงานตามที่มันควรจะเป็น งั้นอาชีพโปรแกรมเมอร์คือการเหมือนการเล่าเรื่องด้วยภาษาโปรแกรมเมอร์ ก็เหมือนกับเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษก็ต้องมี structure เป็นอะไรนะอืมเขาเรียกอะไรนะวิชาอ่าอ่าใช่เขาเรียกเอ้ย grammar อ่ามันต้องมี grammar ของมันอยู่ เพราะงั้นเนี่ยมีศัพท์มีอะไรเข้ามาพวกเนี้ยมี structure การใช้เป็น tense เป็นอะไรเงี้ย programming language ก็เหมือนกัน ก็ต้องมีการจำ structure จำ grammar จำวิธีใช้ว่าจะคุยกับกับคอมพิวเตอร์จะต้อง <coughs> คุยยังไง เพราะภาษา programming มีเยอะมาก ก็ต้องเลือกดูว่าเฮ้ยเราเราใช้ภาษาอะไรนะแล้วก็เราจะสื่อสารออกมาเป็นลักษณะไหน เพื่อให้เครื่องเข้าใจและคนที่มาทำงานกับเราเข้าใจด้วยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เหมือนกับเราจะเขียนจดหมายไปจีบสาว ถ้าถ้าเขียนแล้วมันไม่ไม่ชัดเจนก็จะไม่เข้าใจจุดประสงค์ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วจะชวนไปกินข้าว หรือจะชวนไปทำอะไร อ่า ก็แน่นอนฮะก็คงต้องต้องมีความรู้พื้นฐาน ในเรื่องของการการสื่อสารกับโปรแกรมเมอร์ การเข้าใจว่าโปรแกรมเมอร์เอ้ยคอมพิวเตอร์ทำงานยังไงอ่าแล้วก็ <coughs> วิธีคิด แล้วก็การจะแปลงมันออกมาเป็นสิ่งที่ที่ user ต้องการ แล้วก็คอมพิวเตอร์ทำงานได้อ่าเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมตัว เพราะว่างานจริงๆ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเรียนคอมก็คืออาจจะเริ่มจากการเล่นเกมมาก่อน แล้วก็คิดว่าเข้าไปเรียนแล้วอาจจะได้เล่นเกม จริงๆ มันคนละเรื่องเลย <laughs> คือความสนุกมันมันไม่ได้อยู่ตรงเล่นเล่นเกม มันจะเป็นการทำงานบนคอมพิวเตอร์จริงๆอ่าซึ่งมันก็ไม่ได้สนุกอย่างที่เราแค่ลงโปรแกรมลง โอ เอส แล้วเล่นเกมได้ มันจะไปไกลกว่านั้น เพราะงั้น <coughs> มันก็มีความลำบากอยู่ในตัว เพราะงั้นเนี่ยก็ต้อง provide ตัวเองว่าจริง ๆ แล้วการเรียน programming ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่สนุกเหมือนเล่นเกม แต่ว่ามันก็มีความท้าทายของมันอีกแบบหนึ่งอ่า ความท้าทายมีมีมีหลายมุมมองมากในการทำอาชีพ programming อันดับแรกคือเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมาก คนเป็นโปรแกรมเมอร์ต้องขวนขวายเรียนรู้ตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีความรู้ตลอดเวลา อันดับสอง คนเป็นโปรแกรมเมอร์ต้อง ต้องมีความสามารถที่จะ เปลี่ยนสิ่งที่เคยทำ ด้วยคนเป็น business ให้เป็นเครื่องทำให้ใกล้เคียงมากสุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าโปรแกรมเมอร์เอง ไม่ได้ไม่มีความพยายามที่จะเข้าใจโลกข้างนอก แล้วก็ไม่เข้าใจโลกข้างในด้วย คืออาจจะมีโลกของตัวเองอยู่แค่ฝั่งเดียว ก็จะทำให้ตัวเองอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการทำงานได้ ในอนาคต เพราะฉะนั้นอาชีพ อาชีพสำหรับการเป็นโปรแกรมเมอร์คือต้องคงจะต้องเข้าใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือ balance ชีวิต อะไรอย่างนี้ครับ ผมเข้าใจโปรแกรมนี้ว่าอยากจะให้น้องๆได้เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตภายในโปรแกรมเมอร์เป็นยังไง ก็ <coughs> คนที่จะเข้ามาโปรแกรม Shadow เนี่ยคงจะได้เห็นจริงๆว่าชีวิตโปรแกรมเมอร์ ในบางช่วง จังหวะ ที่พบเจอกับความยากลำบาก เขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เพราะบางคนอาจจะคาดหวังว่าโปรแกรมเมอร์ทำงานแบบนั้นแบบนี้ จินตนาการไปเองในอนาคต แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเข้ามาร่วมโปรแกรม Shadow จะได้เห็น แน่ๆว่า เวลาเราเผชิญกับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายมันจะเป็นยังไง เราจะแก้ปัญหายังไง แล้วเราจะรับมือมันยังไงอ่า ความความฝันเป็นเรื่องที่ดี อย่าอย่าให้ คือแต่อย่างอย่างแรกคือต้องเข้าใจก่อนว่าเราเราเชื่อมั่นในความฝันนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าเราเชื่อมั่นในสิ่งสิ่งนั้นจริง อย่าให้ปัจจัยอื่นรอบข้างมา มาเบี่ยงเบนความฝันของเรา ก็คือไปให้เจอว่าเฮ้ยสิ่งสิ่งนี้มันใช่หรือไม่ใช่ อย่าให้อย่าให้มันติดค้างอยู่ในใจเราแล้ว พอถึงวันที่เราไม่มีเวลาที่ต้องกลับไปหาคำตอบแล้วมันจะรู้สึกเสียใจมากที่เราไม่ได้ทำ ก็ถ้าคิดว่านี่คือสิ่งที่เราอยากทำ ก็ก็ทำไปให้มันสุดครับ แล้วเราก็จะเข้าใจเองว่ามันคืออะไร อ่า